โครงการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงของคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เดินทางมาประเทศสหรัฐอเมริกา นำโดยนายอภิชาติสุขคานนท์ประธานกรรมการ พร้อมด้วยกรรมการการเลือกตั้งอีกสามท่าน คือนายวิสุทธิ์โพธิแท่น นายสมชัยจึงประเสริฐ และนางสดศรีสัตยธรรม ซึ่งได้พานักศึกษาสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งรุ่นที่สาม หรือพตสสาม จำนวนกว่า แปดสิบ ท่าน เพื่อมาศึกษาดูงานการเลือกตั้งของประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งในวอชิงตันดีซี และหน่วยข้อมูลการเลือกตั้งของลอสแอนเจลิสเคาน์ตี้เมืองนอร์วอร์ก
นี่คือเว็บไซต์ของเรา
และนำไปเป็นประโยชน์แก่ระบบการเลือกตั้งของประเทศไทยต่อไป
คือ แต่ละเลือกตั้งแต่ละทีเนี่ยก็อยากจะ
นอกจากนี้ยังได้มีโอกาสพบปะสื่อมวลชนไทย และชุมชนไทย ทั้งในวอชิงตันดีซี และลอสแอนเจลิสอีกด้วย
จุดประสงค์ในการเดินทางของนักศึกษา ทั้งหลักสูตรซึ่งมีอยู่ แปดสิบ คนเนี่ยนะครับ ก็เป็นไปตามที่เรากำหนดไว้ในหลักสูตรนะครับ คือให้นักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องการเมืองการเลือกตั้ง ของทั้งของไทยและของประเทศต่างๆครับ นักศึกษาที่มานี่ก็ต้อง ไม่ใช่มาเที่ยวนะครับ ต้องมาทำงาน แบ่งกลุ่มกันเป็นสี่กลุ่ม แล้วก็ทำรายงานโดยละเอียด ในเรื่องการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาเปรียบเทียบกับของไทย เรื่องการเรื่องกกต.ของเขากับของเรานะครับ เรื่องการ อีกอีกสองเรื่องฮะผมผม
พรรคการเมือง
พรรคการเมืองฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ การเลือกตั้งของคนไทยในต่างประเทศนะเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้เห็นว่าที่เมื่อกี้บางท่านถามผมเรื่องว่าจะมีอยู่ ต่อไป หรือไม่นะฮะ ครับการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรข้อดีข้อเสียนักศึกษาต้อง วิเคราะห์ออกมาครับ แล้วก็ สรุปเป็นเอกสาร ออกไปด้วยนะครับ
ครับกลุ่มนักศึกษาพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงรุ่นสามเนี่ยนอกจากพรรคการเมืองจากทุกพรรคการเมือง นะครับที่ทั้งที่มีตำแหน่งเป็นสสหรือไม่มีตำแหน่งแต่เป็นบุคคลสำคัญของพรรคเนี่ยก็ยังมีข้าราชการระดับสูงระดับรองอธิบดีระดับอธิบดี รัฐวิสาหกิจ อย่าง การไปรษณีย์ไทยองค์การโทรศัพท์ระดับรองผู้จัดกรรมการผู้จัดการ และก็ภาคเอกชนคือมีทุกภาคส่วนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงที่สามารถไปช่วยในการ ร่วมพัฒนาประเทศและก็นำ พวกสมาชิกขององค์การของแต่ละละแห่งแล้วก็มารับฟังความเห็นของพวกท่านทั้งหลายที่เป็นคนไทยที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะยิ่งที่ลอสแอนเจลิสเนี่ยนะครับได้เอาไปคิดอ่าน แล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันในการที่สร้างชาติไทยของเราพัฒนาประเทศชาติของเราให้พัฒนาก้าวหน้าขึ้นไปก็คือว่าที่สำคัญก็คือว่าความคิดแตกต่างกันได้แต่มันต้องสามัคคีกันในการพัฒนาประเทศนะครับสร้างชาตินะครับคือเราถกเถียงกันได้แต่เราไม่ไม่ควรจะทะเลาะกันนะครับผมผมคิดว่านั่นเป็นวิถีประชาธิปไตยที่ถูกต้องนะครับ